นี่คือโมเดลโนอาห์ตัวละครจากหนัง Transformers ที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนเลย นอกจากในกล่องนี้ นี่เป็นแค่หนึ่งในอุปกรณ์เสริมที่ให้มาในกล่องนี้เท่านั้น สินค้าหลักจริงๆ คือ Optimus Prime ตัวนี้ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงตัวนี้กัน แต่เป็นตัวนี้โนอาจิ๋วความพิเศษคือมันไม่ใช่งานก๊อปแม้แต่งานแท้ก็ไม่มีตัวนี้ขาย เพราะมันคือโมเดลที่พี่จีนผลิตขึ้นมาเอง แต่ยังถือว่าเป็นสินค้าผิดลิขสิทธิ์นะ เพราะต้นแบบคือโนอาห์แต่ผมต้องยอมรับความตั้งใจทำของเขาจริงๆ ดีเทลลวดลายหัวแขนขาลำตัวด้านหน้าด้านหลัง มีความพยายามทำออกมาให้ใกล้เคียงกับหนังที่สุด ไม่ได้ทำออกมามั่วๆ สัดส่วนโมเดลก็ใช้ได้ไม่ได้ผิดเพี้ยนจากรูปร่างของมนุษย์มากนัก แถมสเกลเอามาเทียบกับรถก็ถือว่าเข้ากันได้ดีอีกด้วย อีกเรื่องคือจุดขยับพื้นฐานทำให้เกือบครบเลยทีเดียว หัวแขนศอกเอวขาเข่าข้อเท้าขยับได้ แม้จะขยับไม่ได้กว้างมากนัก แต่ก็อย่าลืมว่าตัวนี้มันสูงแค่ 5.5 cm เท่านั้น อ๋อแล้วก็อีกอย่างคือโนอาห์มีอาวุธมาให้ด้วย ปืนหนึ่งคู่แล้วก็มีดอีกหนึ่งคู่ เป็นอาวุธที่มีในหนังจริงๆ ไม่ได้แถมมามั่วๆนะ
Remember me?
ถ้าความตั้งใจของพี่จีนคือการแถมโมเดลโนอาห์จิ๋วเพื่อเพิ่มความอยากซื้อโมเดล Optimus Prime กล่องนี้ก็ต้องบอกว่า เขาทำสำเร็จครับ